ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตที่น่าสนใจน่ามาลองสัมผัสกันดูแล้วตอนนี้เห็นผู้คนแบบนี้แล้วเป็นยังไง
ครับ โอ้โหวุ่นวายปวดหัวมึนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ถ้ามึนแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับมีคุณผู้ชมทางบ้านท่านหนึ่งสอบถามเข้ามาว่ารู้สึกวิงเวียนเหมือนโลกหมุนทั้งที่นั่งหลับตาอยู่เฉยๆหรือว่าบางทีเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองกำลังเคลื่อนไหวขยับไปขยับมาทั้งที่ตัวเองยืนอยู่เฉยๆบางทีนั่งอยู่นิ่งๆด้วยซ้ำไปอยากทราบว่าอาการแบบนี้นั้นเป็นโรคอะไรและมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ คุณจ๊อบคุณเพชรสำหรับอาการที่ถามมานะคะ อาการเวียนบ้านหมุนอาจเกิดขึ้นได้จากสาเหตุจากทั้งส่วนของสมอง หรือส่วนของประสาทส่วนปลายหรือหูชั้นใน ในส่วนของหูชั้นในนั้นอาจเกิดขึ้นได้จากโรคระดับน้ำในหูไม่เท่ากัน สาเหตุไม่เป็นที่ทราบแน่นอน ลักษณะทางพยาธิวิทยาพบว่ามีการสะสมของน้ำในหูชั้นในที่มากผิดปกติ แรงดันของน้ำที่เพิ่มขึ้นจะไปขัดขวางการทำงานของกระแสประสาททำให้เกิดอาการเวียนบ้านหมุน หรือประสาทรับฟังเสียงบกพร่องตามมา ในส่วนของการรักษาประกอบไปด้วย อันที่ 1 คือการคุมอาหาร ผู้ป่วยจำเป็นต้องจำกัดปริมาณเกลือต่อวันไม่ให้มากเกิน 1 ช้อนชาต่อวัน ส่วนของยาแพทย์ก็จะให้ยากลุ่มของยาขับปัสสาวะ ยาขยายหลอดเลือด เพื่อไปลดอาการบวมหรือแรงดันในหูชั้นใน และในถ้ากรณีที่รักษาด้วยยาแล้วไม่ได้ผล อาจจะพิจารณาทำการผ่าตัดหรือการฉีดยาเข้าไปในหูชั้นกลาง ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผู้ป่วยมีอาการของอาการเวียนบ้านหมุน ก็ควรที่จะมาพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยที่ถูกต้องนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้คุณจ๊อบและคุณเพชรสนุกกับการท่องเที่ยวและนำภาพสวยๆกลับมาฝากผู้ชมทางบ้านนะคะ
ขอบคุณที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจากโรงพยาบาลสมิติเวชครับที่มีข้อแนะนำดีๆมีเรื่องราวดีๆมาฝากพวกเราอยู่เสมอเลยทีเดียวครับและถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็สามารถส่งคำถามของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับและนี่ครับคือผลพวงหรือผลผลิตจากทุ่งหญ้านี่คือแกะ
เป็นแกะทั้งตัวเลยเนี่ยแกะไม่เหลือเลย
เป็นแกะ นี่คุณผู้ชม